สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนทำภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ เพราะในคอมเมนต์มีคนให้ผมสอนทำ ผมก็ขั้นแรกกดออกจากแอปแล้วก็เข้ามาตัวตั้งค่านี้นะฮะ กดเข้ามา แล้วก็ให้พวกเราเลื่อนไปแล้วก็เลือกคำว่า การจัดการ การจัดการทั่วไปถูกแล้ว ก็เข้ามาแล้วก็กดภาษาและอะไร ใส่ข้อมูลแล้วก็ให้พวกเราเลือกภาษาอะไรก็ได้ เลือกเลยภาษาที่พวกเราชอบเลือกเลย ผมก็จะเลือกเป็นภาษาญี่ปุ่นขั้นแรกให้พวกเรากดเลื่อนไปด้านบน ก็กดใช้ กดใช้ รอสักครู่แค่นี้ก็จะได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ บ๊ายบาย เจอกัน